พิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ ผู้ทำคุณประโยชน์ด้านการคุ้มครองผู้บริโภค บริษัท The iCon Group จำกัด
วันนี้ก็รู้สึกดีใจภูมิใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะครับที่ได้มารับรางวัลในวันคุ้มครองผู้บริโภคไทยที่จัดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งวันนี้คงเป็นอีกหนึ่งคำยืนยันนะครับว่าเรามีความซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อผู้บริโภคและเห็นความสำคัญของผู้บริโภคมากแค่ไหน รางวัลนี้นะครับก็เป็นเสมือนเครื่องเตือนใจที่ทำให้เราขอมอบคำสัญญาไว้ให้กับผู้บริโภคทุกๆท่านนะครับว่าเราจะพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการบริการรวมถึงคุณภาพมาตรฐานของสินค้าให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะคำว่าดีที่สุดหยุดเราไม่ได้